กรรมทางศาสนามีอะไรที่ทำได้บ้างหรือว่าอะไรที่ทำไม่ได้
อืม
แล้วอย่างงานศพเนี่ยถ้าจำเป็นต้องจัดจะจัดได้หรือไม่และต้องจัดภายใต้มาตรการพันธุ์บางวันนี้เราไปแกะประเด็นกับใครคะ
ใช่แล้วค่ะ อืม ค่ะวันนี้เราจะพูดคุยกับท่านทอธงชัยสารอักษรค่ะท่านวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับน้องแนนน้องเกตครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะท่านคะหลายคนสงสัยว่าตอนนี้เนี่ยแต่ละศาสนาเขามีกิจกรรมที่ต้องทำกันเราต้องมีการผันพือบางเริ่มจากที่ศาสนาพุทธกันก่อนค่ะกิจกรรมในที่งดหรือว่ากิจกรรมในที่ทำได้บ้างคะ
ค่ะ
ในเรื่องของงานพิธีการที่เกี่ยวข้องกับศาสนานี่ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นประเพณีบางเรื่องก็เป็นสิ่งที่เป็นไปตามเทศกาลสำคัญในแต่ละห้วงเวลาดังนั้นเมื่อเราคนไทยนี่ก็มีความตั้งใจที่ไว้งานบุญงานกุศลนี่เราส่วนใหญ่เราก็คาดกันไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในช่วงสถานการณ์นี้นะครับมีความจำเป็นมีความจำเป็นที่ต้องระวังผมก็ถือโอกาสนี้นำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังว่าทางสุราษฎร์ธานีของเรานี่ครับโดยเฉพาะในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์เมืองคนดีเนี่ย
ค่ะ
อืม
ทางเจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านพระครูปริยัติตยาภิรมย์เนี่ยท่านก็ได้มีออกประกาศจากเจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
ว่าในสถานการณ์โรคระบาดรุนแรงและรุนแรงและก็รวดเร็วนี่ครับเราพยายามข้อความร่วมมือในการที่จะให้พระภิกษุในวัดหรือว่าพี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับที่ไปจัดกิจกรรมกันนะให้งดการจัดกิจกรรมที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนาไม่ว่าเป็นเรื่องของการอบรมเด็กเยาวชนการออกขายคุณธรรมงานประเพณีต่างๆนะครับถ้าว่าตามมาตรการที่เขาบอกว่าถ้าว่ารวมคนห้าสิบคนขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็ให้ทำหนังสือขออนุญาตแต่ว่าตอนนี้กี่สักกี่คนก็แล้วแต่แล้วครับ
ค่ะ
ถ้างดได้ก็ค่อยงดไปเห็นว่างานนั้นมันมันสามารถเลื่อนได้งดได้นะครับอันนี้ก็ข้อความร่วมมือไปทุกวัดนะครับช่วยกันดูแลช่วยกันรณรงค์ป้องกันถ้าจำเป็นต้องมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นว่าคนเฒ่าคนแก่ยกสันไปวัดเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ก็ไม่ได้ห้ามเสียทีเดียวนะครับไปได้แต่ว่าก็ให้ใช้มาตรการในการตรวจตราป้องกันติดตั้งอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันโรคระบาดให้รัดกุมนะครับแล้วก็ในในวัดพระภิกษุถ้าเห็นว่าอาการไม่ค่อยดีมีความผิดปกติมีไข้มีเอ้ยต่อเนื่องกันเป็นเวลานานมีน้ำมูกกายอย่านอนหนิงนอนใจนะครับให้ไปหาหมอนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนของการบวชนะครับการบวชหรือว่าอุปบรรพชาอุปสมบทนะ
ค่ะ
การดำเนินการได้แต่ว่าให้น้อยคนที่สุดจะจะรวมรวมคนกันให้มากไอ้ไรที่มันเป็นความซุ่มเสี่ยงอย่างเช่นเดี๋ยวแห่นาคเดี๋ยวแห่รอบโบสถ์เนี้ย
ค่ะ
เดี๋ยวรำกันมั่งเดี๋ยวพานาคขึ้นบ้านแล้วก็แห่กันตรงนั้นถ้าหลดได้ก็หลดตอนนั้นถือว่าเป็นกิจกรรมเสริมที่มันไม่เป็นสาระสำคัญของแน่นอนครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเรื่องความเป็นความตายงานศพเนี่ยเราห้ามกันถือได้เนาะห้ามกันไม่ได้แต่
ค่ะ ห้ามกันไม่ได้
ค่ะ
ว่าพอถึงเวลาปั๊บ
ค่ะท่านคะ
เออห้ามไม่ได้พอถึงเวลาปั๊บจะต้องทำให้รัดกุมที่สุดถ้าจำเป็นที่ไว้ต้องสวดศพกันไล่ไล่วันก็อย่าอย่าวายให้ไล่วันพอถ้าวายไล่วันนะครับมันก็เป็นภาระและก็มันเป็นความยืดยาวที่เป็นความเสี่ยงพอเวลามากนี่มันก็เสี่ยงมากนะ
อืม
ค่ะ
ครับซึ่งคนไปงานก็ เป็นไปได้ช่วงนี้นะครับใครที่คิดว่าเออเรางานนู้นไม่ไปที่งานนี้ไม่ไปที่ถ้าไม่ไปช่วงนี้ก็เราเข้าใจกันนะครับตั้งเจ้าภาพตั้งแค่ที่ไปเราเข้าใจกันว่าสถานการณ์นี้ต้องระวังให้มากที่สุดครับมันไม่เหมือนระลอกซอกนะระลอกเนี้ยมันเป็นระลอกที่
ค่ะ
รุนแรงแล้วก็แพร่กระจายได้รวดเร็วมากดังนั้นต้องป้องกันเอาไว้ดีที่สุดครับงานสำคัญกระทำเฉพาะที่เป็นเนื้อหาสาระสำคัญที่สำคัญย้ำไว้นะครับคนให้น้อยที่สุดนะครับงานไรก็ตามเดี๋ยวนี้เวลานี้ถ้าว่าคนน้อยๆอย่าคิดว่างานนี้อ๋อไม่เคยเลยปฏิน่าเกลียดจังโง่จังเจ้าภาพเราไม่คิดกับนั้นเราคิดว่าเจ้าภาพก็ต้องปลอดภัยคนที่ไปงานก็ต้องปลอดภัยนี่คือสิ่งที่ทาง
ค่ะ อืม ค่ะ
พุทธศาสนิกชนหรือว่าทางศาสนาพุทธนะครับงานงานเป็นงานตายไม่ว่าความเป็นความตายนี่ไม่ว่าเฉพาะศาสนาพุทธนะครับพี่น้องมุสลิมพี่น้องคริสต์ก็เหมือนกันพิธีการทางศาสนาเนี่ยถ้าจำเป็นขึ้นมาจริงๆแล้วให้กระชับให้รัดกุมแล้วก็ให้คนน้อยที่สุดกับน้องเนี่ยน้องเปียครับ
ค่ะท่านคะเรา
ค่ะ
ครับ
ในเรื่องของงานพิธีและงานตามประเพณีที่จำเป็นต้องจัดเนี่ยจะต้องขออนุญาตจากใครและต้องมีขั้นตอนการทำพันธุ์พืชบ้างค่ะ
เอ่อการขออนุญาตถ้าจำเป็นจริงๆนะครับถ้าเกินห้าสิบคนที่ว่าเนี่ยเดี๋ยวนี้ขณะนี้วันนี้นะครับทางจังหวัดเองโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านวิชวุฒิจินโตนะครับเราก็ได้มีออกหนังสือเวียนแจ้งไปยังทุกหน่วยงานโดยเฉพาะแจ้งไปยังฐานในอำเภอในพื้นที่นะครับ มีคำสั่งถึงไปยังทุกพื้นที่แล้ว กรณีที่มีความจำเป็นต้องดำเนินการการขออนุญาตนะครับการให้ทำตามแบบที่กำหนดโดย
ค่ะ
ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับแล้วก็คนอาจจะต้องเกินห้าสิบคนเนี่ยก็ให้ข้ออนุญาตไปที่ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคของแต่ละอำเภอนะครับหรือว่านาศูนย์ปฏิบัติการควบควบคุมโรคของเทศบาลอันนี้ในกรณีติดเขตเทศบาลนะครับการอนุญาตให้มีการจัดงานนั้นก็ให้เป็นหน้าที่ของศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคของอำเภอนั้นๆนะครับหรือว่าเทศบาลนั้นๆ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
หรือว่า ศูนย์ศูนย์ปฏิบัติการของของของแต่ละพื้นที่แล้วแต่กรณีทีนี้ถ้าขออนุญาตแล้วนะครับถ้าว่าศูนย์แต่ละศูนย์หรืออำเภอแต่ละอำเภออนุญาตแล้วนะครับก็เราจะมีเจ้าหน้าที่เป็นชุดปฏิบัติการเพื่อกำกับติดตามตรวจสอบการจัดงานพิธีให้เป็นไปตามมาตรการในการป้องกันละล่วงกันไม่ได้เจ้าภาพอาจจะเพ้อแต่ว่าเราก็มีเจ้าหน้าที่ไปกำกับดูแลติดตามอันนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับในกรณีที่มีความจำเป็นต้องทำก็ขออนุญาตให้ชัดเจนเราก็จะมีการช่วยกันดูแลในแต่ละส่วนแต่ละด้านกันครับไม่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นสาธารณสุขหรือว่าพี่น้องอสมที่ช่วยกันระแมัดระเวทระวังเป็นพิเศษน้องแน่นน้องเกตครับ
ค่ะ
ค่ะท่านคะศาสนาอิสลามกันบ้างค่ะเจาะรายละเอียดสักนิดหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเดือนรอมฎอนหรือว่าเดือนถือศีลอดชาวมุสลิมเนี่ยเขาจะต้องมีแนวทางในการปฏิบัติศาสนากิจแล้วก็ป้องกันโควิด
ครับ
สิบเก้า ไปด้วยมีแนวทางบันปรือบ้างค่ะ
เอ่อ ของพี่น้องอิสลามนะครับตอนนี้ก็ที่บอกที่บอกว่าเมื่อพี่น้องบอกตอนนี้อยู่ในเดือนถือบวชนะ
ค่ะ
เราเดือนบวชอยู่ในเดือนบวชเพราะฉะนั้นเดือนบวชเนี่ยทาง สำนักจุฬาราชมนตรีก็ได้มีการเน้นย้ำข้อความร่วมมือไม่ต่างจากพี่น้องชาวพุทธแล้วครับเพราะว่าพี่น้องอิสลามก็ทำศาสนาพิธีมีพิธีการทางศาสนาตามมัสยิดต่างๆนะครับโต๊ะครูโต๊ะอิหม่ามก็จะดำเนินการกันตอนนี้ทางประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับท่านสมนึกเหี้ยมประพันธ์เนี่ยครับท่านก็ได้มีหนังสือแจ้งเวียนไปทุกมัสยิดแล้วในสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคนะครับก็ขอให้ทุกมัสยิดนะครับงดการจัดกิจกรรมโดยเฉพาะกิจกรรมต่างๆที่ทำที่มัสยิดนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ให้ทำอยู่กับบ้าน
ค่ะ อื
การละหมาดวันศุกร์ก็ดีหรือว่าการออกดาวะนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้งดนะครับเรื่องเล่านี้เป็นเรื่องที่ที่คิดว่าเอาสุขภาพเอาความปลอดภัยไปเป็นเบื้องต้นถือว่าไม่ผิดไม่บาปอะไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่เราทำกันเป็นประจำเพราะว่าไม่ว่ากัน
ม ค่ะ ค่ะ
ละหมาดตะเราะเวียกัน เอียดิกาบหรือว่างดการเลี้ยงการละศีลอดพวกเรานี่พี่น้องมุสลิมนี่ครับพอว่าวันว่าขำขำพอออกบวชเขาเรียกว่าออกบวชนะแต่ละวันนะนะ
ค่ะ
ก็มีการจัดเลี้ยงกันมีการกินกันตั้งแต่กลางคืนเป็นต้นไปช่วงนี้ถ้าว่า
ค่ะ
ท่านงดได้ตามมัสยิดต่างๆนี่ครับนี่คือเป็นการข้อร้องจากท่านประธานกรรมการอิสลามว่าอย่าเลี้ยงกันที่มัสยิดนะครับตอนนี้ถ้าว่ากินก็คือกินกันบ้านใกล้บ้านมันอย่าจะไปร่วมตัวกันกินกันหลายๆคนเพราะว่ามันโอกาสที่จะแผลเผยเผยแผลติดกันได้ง่ายนะครับเพราะงั้นการออกบวชเนี่ยการบวชจะถือเป็นสิ่งเป็นเดือนที่พี่น้องอิสลามเนี่ยพี่น้องมุสลิมนะครับปฏิบัติศาสนากิจอย่างเคร่งครัดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นศาสนกิจที่ท่านปฏิบัติพอออกบวชแต่ละวันเนี่ยก็ขอความร่วมมือว่าต้องดูแลสุขภาพกันนะครับบ้านใครบ้านมันกันก่อนตอนนี้นะครับแม้กระทั่งการละหมาดวันศุกร์ก็ถ้า
ค่ะ
เป็นไปได้ก็ขอให้หมดนะครับนี่คือสิ่งที่ทาง อิสลามพี่น้องกรรมการอิสลามประจำจังหวัดได้ได้เรียนมานะครับ
ค่ะท่านคะยังมีอีกหนึ่งศาสนาค่ะก็คือทางศาสนาคริสต์ค่ะชาวคริสต์อาจจะต้องมีความจำเป็นเข้าโบสถ์เพื่อสวดมนต์ทางนี้เขามีแนวปฏิบัติพันธุ์พืชบ้างค่ะ
เอ่อการไม่ต่างกันครับพี่น้องครับการเข้าโบสถ์นี่โบสถ์ก็คืออยู่ในสถานที่ปิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการเข้าโบสถ์วันอาทิตย์นี่ครับ
อืม
ก็ข้อนำเรียนมายังพี่น้องคริสต์ ทุกฐานนะครับที่นับถือศาสนาคริสต์นะครับถ้างดได้ช่วงนี้ก็ขอให้ปฏิบัติเป็นแนวทางเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นนั่งซื่อนั่งห้าที่ทางประธานกรรมการคริสตจักรของสุราษฎร์ธานีไล่คริสตจักรก็ขอความร่วมมือกันมากเหมือนกันนะครับเพราะว่าเมื่อเมื่อโบสถ์ของพี่น้องพุทธเนี่ยก็เป็นพื้นที่ปิดอันนี้เราก็บอกแล้วว่าเราก็ขอความร่วมมือให้งดกิจกรรมทางศาสนา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่น้องอิสลามมุสลิมก็เป็นพื้นที่ปิดในมัสยิดก็ขอให้งดพี่น้องคริสต์ก็ต่างกันกับไม่ต่างกันกับดังนั้นข้อความร่วมมือทุกศาสนาเลยนะครับเราถือว่าช่วงนี้เราต้องรักษาชีวิตกันไว้ก่อนนะครับเมื่อโรคระบาดมันแพร่กระจายได้ง่ายได้เร็วเนี่ยก็ขอให้พี่น้องช่วยกันดูแลตรงนี้ก่อนส่วนศาสนากิจศาสนาพิธีต่างๆนั้นยังมีเวลาในการดำเนินการให้โรค
ค่ะ
รายมันจ้างให้ไปเราก็ดำเนินได้ดำเนินการตามปกติของแต่ละศาสนาครับน้องน้องเกศน้องแนนครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะท่านคะก็ในในฐานกันมาแล้วนะคะท่ามไปยังพี่น้องที่เป็นศิลปินกันบ้างนั่ง
ครับ
อืม
ตะลุงโนราช่วงนี้เนี่ยไม่ได้การจัดทางวัฒนธรรมเนี่ยมีการเข้าไปช่วยเหลือผันพือบางค่ะกลุ่มศิลปินกลุ่มนี้ค่ะ
เอ่อตอนนี้นะครับเป็นเรื่องที่น่าเห็นดู
ค่ะ
ในสายของวัฒนธรรมเองนี่โดยเฉพาะศิลปินนี่โนราบางคณะ
ค่ะ
อืม
นั่งลุงบางคณะนี่ตอนก่อนหน้านี้นะขาเรื่องรัฐเรื่องโรคนะเต็มเปรี้ยตั้งเดือนเลยพอโควิดมาเนี่ยเจ้าภาพยกเลิกกันตั้งเดือนเหมือน
ค่ะ
อืม
กันก็น่าดูไม่รู้อีกกินอะไรกันแต่ว่าอย่างไรก็ตามทางกระทรวงวัฒนธรรมเองนะครับที่
อืม ค่ะ
ค่ะ
ผ่านมาเนี่ย รอบที่ซ่องที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการสำรวจตรวจตราแล้วก็มี มาตรการรองรับของรัฐบาลในการเยียวยาแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมาตรการเหล่านี้ก็ต้องฟังจากรัฐบาลอีกทีนะครับ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าสำนักงานเองเนี่ยเป็นหน่วยปฏิบัติในระดับพื้นที่เพราะฉะนั้นถ้าดำเนินการไรก็ต้องแลนโยบายของรัฐบาลหรือว่าแลแนวทางที่กระทรวงก็รับนโยบายมาแล้วก็ขยายผลมาถึงพื้นที่ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องศิลปินทุกแขนงสาขานะครับ
ค่ะ
คิดว่าเราน่าจะไม่ทิ้งกันแน่นอนผมเองนี่ก็ได้มีโครงการเพื่อรองรับเพราะว่าเหมือนก้อนในทางท่านผู้ว่าเองท่านก็ได้นำเรียนให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะเรามีงบฟื้นฟูกระตุ้นเศรษฐกิจในภาวะโควิดนะครับเข้ามาในพื้นที่ของเราครับดังนั้นทางกระทรวงเองโดยเฉพาะผมทางสำนักงานวัฒนธรรมเนี่ยครับเราก็ได้มีการนำเสนอโครงการโครงการหนึ่งที่เป็นการ
ค่ะ
พุ่งเป้าไปที่พี่น้องศิลปินทุกแขนงทุกสาขานะครับ
อืม
ผมพยายามผลักดันโครงการนี้ผ่านไปยังจังหวัดผ่านไปยังกระทรวงมหาดไทยและก็เรากำลังมีดำเนินการเผื่อถ้าเป็นไปได้ก็ในในโอกาสหน้านะคิดว่าเราได้มีโอกาสที่ได้ช่วยเหลือศิลปินเปิดพื้นที่ให้ศิลปินได้มีพื้นที่ในการแสดงและก็มีรายได้เราพยายามกระจายให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ครับนี่เป็นเป็นสิ่งที่ทางสำนักงานวัฒนธรรมได้ขับเคลื่อนและนำเสนอโครงการนี้ผ่านไปยังจังหวัดถึงกำลังจะพิจารณาแล้วก็ข้อเสนอไปยังกระทรวงมหาดไทยเสนอไปยังสภาพัฒน์นะครับเพื่อที่จะนำสิ่งเหล่านี้ครับงบประมาณเหล่านี้เม็ดเงินเหล่านี้มาเยียวยาฟื้นฟูพี่น้องศิลปินหรือพี่น้องภูมิปัญญาท้องถิ่นในภารกิจที่ทางสำนักงานวัฒนธรรมรับผิดชอบอยู่นะครับตรงนี้น้อง
ค่ะ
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 เกศครับนี่คือไม่ไม่ได้นิ่งนอนใจครับกำลัง
ค่ะ
อืม
ผลักดันกันอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้พูดไม่ได้ว่าเราแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันมันหรือต้องแลความเป็นไปของทางนโยบายของรัฐบาลกันครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะฝากท่านให้ฝากความห่วงใยถึงพี่น้องประชาชนเพื่อห่างไกลโควิดด้วยค่ะ
ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับโควิดรอบนี้มันนักหน้าสาหัสนะครับเห็นใจทุกฝ่ายโดยเฉพาะพี่น้องที่ทำมาหากินห้าเช้ากินค่ำพี่น้องอย่าเพิ่งท้อถอยอย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะครับผมเชื่อว่ารัฐบาลผู้หลักผู้ใหญ่ใครต่อใคร
ค่ะ
ไม่ทิ้งฐานแน่นอนเพียงแต่ว่าเราก็ รอบกันพอสมควรในรอบที่สองที่ผ่านมาดังนั้นกำลังใจสำคัญครับผมก็ให้กำลังใจทุกทุกฐานแล้วก็ก็ให้ทุกฐานยืนยัดเข้มแข็งต่อสู้คิดว่าเราต้องอยู่กับโควิดให้ได้นะครับเพราะว่าเขาก็อยู่ในพื้นที่บนโลกใบนี้เราก็อยู่พื้นที่บนโลกใบนี้เพราะฉะนั้นการที่อยู่ให้ได้ก็คือต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะครับดูแลตัวเองรักษาตัวเองดูแลคนข้างเคียงรักษาคนรอบข้างถ้าเราป้องกันระมัดระวังกันดีๆนะครับไม่นานมันก็ทำให้เราไม่ได้นี่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่
อืม
เพราะฉะนั้น
ะ
ค่ะ
ต้องระวังมาตรการต่างๆที่เขากำหนดจะทำให้เป็นเหมือนว่าเรานี่คือคนไข้คนนึงต้องคิดว่าเราคือคนไข้แม้ว่าเราไม่ไข้เราต้องคิดว่าเราไข้เราคิด
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเราติดนะครับพอเราเราคิดว่าเราติดเราต้องระวังทุกเรื่องครับระวังตัวเองระวังคนอื่นก็ขอเป็นกำลังใจนะครับน้อง
ค่ะ ค่
ค่ะ
แอนน้องจันน้องเก๊ก็เหมือนกันนะครับขอบคุณ
ะ ค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
มากครับ ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะท่านค่ะท่านวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ครับ
ค่ะ
ท่านทอธงชัยซ่านอักษรค่ะ
อ่ะช่วงนี้เราจะไปกันที่สงขลากันบ้างค่ะช่วงพิรับข่าวข้าวค่ะ
วันนี้เนี่ยก็พบกับน้องเบาเกริกค่ะ
น้องส้มโอกับน้องบ่าวเกริกมาแล้วเชิญเลยค่ะ
เชิญทั้งสองท่านเลยค่ะ
ขอบคุณพี่เศร้าเกตแล้วก็น้องเศร้าแนนจีสุราษฎร์ธานีนะคะมาในช่วงก้องพิราบขับค่ะวันนี้ค่ะเราก็มีหลายประเด็นที่น่าสนใจให้ได้ติดตามกันด้วยค่ะ
ครับ ครับพี่โอวันนี้รอนจะมาตามติดเช่นเคยเลยเททิ้งไม่ได้เลยก็คือสถานการณ์ตัวเลขในพื้นที่ภาคใต้ของโควิด สิบเก้า บอกได้เลยว่าตอนนี้เพิ่มขึ้นทุกวันน่าเป็นห่วงมากๆและที่สำคัญในสุดวันนี้เราจะได้ความคืบหน้าของการตรวจโควิดของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.หาดใหญ่ครับ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะมาแล้วความคืบหน้ากันว่าเป็นพันผืนนะคะแล้วก็ที่สำคัญจะได้มาสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนด้วยเพราะหลายคนอาจจะเข้าใจผิด
ครับ ครับ
เรื่องของการติดเชื้อ
ครับ
ในครั้งนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวมาติดตามพร้อมกันค่ะในช่วงของพี่รับขับข้าววันนี้ค่ะ
ครับ